ตอนนี้ดูพวกเขาจะไม่ไหว
ข้างหน้าต้องมีอาหาร
ระวังขาหักนะพี่มันเป็นแหลกๆไงไม่รู้
ที่เดินมาทางไม่หักไอ้ทางขาไม่หัก
ทางไม่แหก
เดินมาทางนี้
มีไหมในบ่อ
อุ้ยแหลกมันแหลกมากเลย
เหมือนพวกพี่นัดกันมาเป็นสีขาวเลย
สองคนนั้นว่าบัฟได้ฮะ
ยังไงล่ะ บักได้สีขาวล่ะ
เออ
ทำไมเขาต้องการสีขาว ไม่เห็นสวยเลย เขาบอกว่าบอท
แต่ตอนที่บูมถ่ายรูปไปมันเด่น
เขาบอกว่าบอทให้อโลค่า
โอเค
อ้าวทีเร็กพี่มาดิพี่อ๋อใครว่ายืนตรงนั้น
ไหนเล่า
พี่เดินมาใช่ไหมตัวขาวข้างหลัง
เออ
โอเค
ใช่ใช่
ตรงไหนวะพี่ ข้างหน้าใช่ไหม
ข้างหน้าไม่มี นู่นที่เกิดนู่น มันจะเหลือให้เราหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
มันจะมีไหม พี่
เรากลัวคนอื่นมันฆ่าแล้วก็ทิ้ง
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
จุดเกิดนู่นอะ
เสียวขาหัก ถ้าโชคดีนะ น่าจะมีอาหารเดินผ่าน โคตรไกล
ไกลอยู่
เฮ้ย อาหาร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 
แต่มัน อะไร
โอ้โหโคตรเร็วเฮเลลา
ตัวอะไร
อย่างไว
โอ้โห
อย่างไว อัลโลอัลโลไล่อัลโลไล่
อะโล
อัลโลไล่ไหมผมหันไปดูไม่ได้
โล
เมาส์ตรงเลยตอนเนี้ย เอออัลโลไล่ก็โอเค
อโลไวอยู่
<laughs>
ทันอยู่ทัน
น่าจะวิ่งทัน ดูซิว่าโลจะทำได้หรือเปล่างับ เอากัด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  ปล่อยอโลเลย
ระวังกัดกันเองนะ
โอเค <laughs> อโล ได้ไหมล่ะ เลือดไหลละได้
ให้สองคนนั้นกิน
โอเคเขาได้ละ
ของเรายังมีอยู่
เรายังไม่กินหรอก
กี่คำอ่ะ
บอก <laughs> เดาไม่ผิดมันต้องเจอมันต้องมีอ่ะ เอากินไม่ได้เหรอ
กินยังเขากินกันยัง
มันจะพากันกินไม่ได้ เดี๋ยวลุกออก
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ไหนวะอยู่ไหนวะน่ะ
นี่ไงนี่ไงเขากำลังยืนจ้อง
อ๋อ
นี่ถ้าไม่มีอัลโลนี่ ไม่มีใครวิ่งทัน เจ้าตัวเนี้ย
มันบั๊กเหรอ ลองกินดิ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวมันจะหมดนะพี่คำเดียวพี่หมดเลยนะ <laughs> คำสองคำ เหมือน
เขากินกันได้ไหม
จะไม่ได้ อุตส่าห์ล่าได้ <laughs> เขากำลังพยายาม ถ้าผมกิน ได้นี่ มันจะหมดไหมเนี่ยคำเดียว
สองคำหมด สองหรือสามคำเนี่ย
เมโลกินไม่ได้เมโลจะตาย
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เมโลอะ
ไปดู AI ปะ
เหลือเท่าไหร่เมโลเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันพี่ รีบไปดีกว่าปะ เดี๋ยวเขาจะตายละ เราต้องรีบโอ้โห
ถามเมโลเหลือเท่าไหร่
พี่ เขานำไปละ ไป โอเค อยู่ข้างๆพี่แหละ ทำไมมันกินไม่ได้วะหมูนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ มันเป็นที่
บั๊กเหรอ
น่าจะเป็นบั๊ก
บอกเมโลอ่ะเดินเข้าไปใกล้ๆศพแล้วกด login ออกแล้วกด login เข้าแล้วกด E ค้างไว้บอกเลย
ไปว่าไปไอ้นั่นเลยพี่ไปกิน AI เลยดีกว่า
เดินมาใกล้ๆศพ login ออกแล้วก็ login เข้าแล้วมันจะเห็นศพแล้วกด E ไปเลยกด E มันจะกินเลย
ผมว่าเขาจะไปกิน ผมว่าเขาจะไป AI แล้วแหละไป ดูท่าคงทิ้งแล้วแหละ ตรงไหนวะข้างหน้า
ข้ามเขาไปอีก
ไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ น่าจะเหลือน้อยแหละเพราะว่าเห็นเขา วิ่ง เขาไปอยู่ตรงไหนกันวะทำไมไม่พาไปกินอาหาร ทำไมปล่อยให้ตัวเอง เหลือน้อยขนาดนี้
คิดว่าเราจะโคนกันได้มั้ย
เฮ้ยสเตโกสเตโก
โอ้ยไหวไหมเนี่ย
สเตโกนี่
ไหวไหมเนี่ย
มันจะไหวเหรอ
หายใจลึกๆก่อน
วิ่งไปแล้ว เขาบอกให้ทีเล็กจัดการ
ตามไหม
ตามเหรอ โอ้โหไปกิน AI ดีกว่า
ตามสิกัดคนละทีมันก็ตายแล้วมั้ง
ยัง เดี๋ยวจะพยายาม
ไปไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ
ก็ นี่ไงวิ่งมาทางนี้ ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
ขวาเหรอ ทางขวาป่ะ
ขวาพี่ขวา เนี่ยมันปัดหางเสร็จแล้วเนี่ย โคตรน่ากลัว
อโลอะ
อัลโลก็ยืนอยู่เนี่ยพี่เห็นผมไหมเนี่ยมองมาทางขวา
กำลังลงไปกำลังลงไป
เราคนละคำก็ได้หรอกแต่ว่าผมกลัว bleeding
เออ
เลือดตกแบบ
โอ้ยบิดดิ้งมันไม่เยอะหรอก
กำลังต้อนมันอยู่ ต้อนมันไปทางพี่นะ มันจะเดินลงไปที่ชายหาด
เออพี่กำลังจะไปดักข้างหน้าอยู่
เราต้องเข้ายังไงวะ
ต้องเอาข้างหน้ามัน
ไม่เคย
หรือวิ่งข้างๆมัน
ตอนนั้นผมเล่นเป็นทีเล็กโดนฟาดครั้งเดียวเลือดแตกเลยนะ มันกำลังสนใจผมพี่ตอนเนี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ทางเนี้ยเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวลอง โอ้ยผมโดนพี่ผมโดนเลือดแตกพี่ มันจะเล่นผมแล้วพี่ ช่วยด้วย ช่วยด้วยพี่ผมยังไม่อยากตาย
ตายเรียบร้อย
โอเค
เวน นั่ง
ปาร์ต bleeding 15 ไม่เป็นไร
เออเบียดดิ้ง 15ไม่เป็นไร
เฮ้ย
<laughs>
เป็นอะไรที่ใครฆ่าพี่เหรอ
เออ
พี่ใช่ไหม
โอ้ยใจเต้นแรงมาก ใช่
ผมบอกเลยนะผมยังไม่เคยฆ่าไอ้สเตโกตายสักที
กัดแม่งเลย
ผม
เบียดข้างหน้าเลยพี่เบียดข้างหน้ากัดหัว
เป็นอะไรที่ผมแพ้มากๆเลย
รอดพอเขารอดพี่รอด
นาคา นาคา bleed เท่าไหร่ bleeding
15รอดอยู่
โหพี่สุดยอดอัดคลิปไว้ด้วย
นะ เลย
<laughs> รู้สึกไงพี่ <laughs> บอกคนดูดิ
โอ้ยใจเต้นแรงมากเลย โอ้ยใจเต้นแรงมากเลย
<laughs> ทำสำเร็จ
โอ้รอดรอดแล้วรอดแล้ว
เกือบไม่ได้กินอาหาร เดี๋ยวพิมพ์บอกเขาก่อน
รอดแล้ว
10 breeding 10
บูมกัดไป บูมกัดไปเท่าไหร่ทีหนึ่งใช่ป่ะ
กัดไปกัดไม่โดน ผมกัดไม่โดนพี่แต่กัดคนเดียวเมื่อกี้
สามทีนะที่กัดสามทีเอง
3 ที ผมกัดไม่โดนผมกัดวืด
เฝ้าเฝ้าแป๊บเฝ้าแป๊บ
โคตรทุลักทุเล
โอ้ย โอ้ยใจเต้นแรงมากเลย
มือสั่นยังไม่หายเนี่ยกลัวตาย <laughs> กลัวตาย
ใช่เหมือนกันตอนเนี้ย บวกความหนาวก็ ใจสั่น
โคตรกลัว แต้มผม114แล้ว อาหารแต้มอาหารเต็มก่อนหน้านี้แล้วครับ เมโลจะตาย เต็มแล้วโอเคพี่เรา
กินยังกิน เหลือ1,700เลือดอ่ะ
ผมเหลือ 1,400เอง ถ้าผมเลือด 2,600 ผมไม่กลัวเลยนะอันนี้เลือด 2,100
เออ
มันเลือดมันบั๊กอยู่อะก็เลยไม่อยากเข้าบวกเท่าไหร่ เมื่อกี้กะว่าเข้าไปจะกัดมาได้สักคำให้มันสับสนแต่ไม่ได้เลยแต่ว่าก็ยังดีที่มันสับสน
ไม่มันกำลังเสียสติไงมันเห็นสองตัวป่ะเจอทีเล็กเข้าไปตัวเสียสติไปใหญ่เลย
พี่กินไหมกินให้เต็ม
กินกิน
จะหมดก่อนไหมเนี่ย
กินเลยไม่หมดหรอก
3 คำละ 4 คำยังไม่ขึ้นเอ้าทำไมเอาพี่กินก่อนเลย
บั๊กเปล่า
โอเคเริ่มจะขึ้น
เมื่อกี้กะว่าบั๊กให้ติดหัวนะวิ่งชนหัวเลยเมื่อกี้
เต็ม จะรีไซเคิลให้หมดไหม
มันยังไม่หมดง่ายๆหรอก เยอะเปโกอะ
เอาบ้าง
เอาไงต่อ
กลับไปกินน้ำ
หมด
กินให้หมดเลยก็ได้
หมด
กินให้หมดเลย
หมดแล้ว โอ้ยใจเส้นอะใจ
ฮะ
ตัวสั่นยังไม่หาย
โอเคไป กลับบ้านไปกินน้ำก่อน หิวอีกค่อยเดินมาใหม่
ไอ้โฮปมาแล้วโฮปมาแล้วออมสิน
ตอนแรกวิ่ง ตอนนี้สบายใจแล้ว ผมตอนแรกที่จะบวกคิดภาพมาเลยนะ ภาพมาในหัวเลยต้องมีการสูญเสีย ผมต้องได้เริ่มใหม่แน่นอน
ทีเล็กมันกัดแรงไง
กัด3ครั้งเองเนาะ แป๊บเดียว
อืม พี่เห็นเลยว่าสามตอนแรกพี่กัดหนึ่งครั้งแล้วก็ กัดอีกทีนึงนะแต่มันเบิ้ลสองเอง
มาเป็นคอมโบ บ้านเราอยู่ไหนวะ
ตรงไปข้างหน้าเลย
มือยังสั่นไม่หายอยู่เลย
เหมือนกัน
โอเค ตอนนี้เราก็มาดูไดโนเสาร์ตัวใหม่นะ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะ มันคือเจ้าจิกาโนโตซอรัส หรือว่าเจ้าไจกาโนโตซอรัสนั่นเองนะฮะ เป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่นะ อันดับ3นะฮะ รองจากสไปโนซอรัสนะฮะ แล้วก็ ตัวไม่ใหญ่เท่าทีเร็กนะฮะ แต่ว่าจะยาวกว่าทีเร็กนะฮะ ไอตัวนี้ก็รอมานานนะ สำหรับเจ้าตัวนี้กว่าจะเข้ามาก็ นานมาก ทีนี้เราจะมาดูท่วงท่าของมันนะ ในการเดิน นี่คือท่าเดินของมันนะ ในการในยามที่กด Z จะเป็นอย่างนี้ ดูทุกมุมเลย แล้วก็เมื่อเราไม่กด Z นะ เป็นการเดินแบบธรรมดา จะประมาณนี้ สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ ก็ เดินเร็วกว่า T-Rex นะฮะ แล้วก็วิ่งเร็วกว่า T-Rex นะฮะ การวิ่งก็ค่อนข้างเร็วนะ เร็วกว่า อะโคแคนโทซอรัสนะฮะ tier 3 ก่อนที่จะเป็นตัวนี้นะ แล้วก็เร็วกว่า T-Rex ทีนี้เรามาดูเสียงคำรามของมันนะฮะ เสียงคำรามที่1นะฮะ เสียงคำรามขู่ โอเค มาฟังอีกรอบ ทีนี้มาดูเสียงที่2นะฮะ เป็นเสียง friendly ต่อไปเสียงที่3นะฮะ เป็นเสียงขู่ เสียงที่4นะฮะ เป็นเสียง ขอความช่วยเหลือ แล้วก็เสียงที่5นะฮะ เสียง F เป็นเสียง invite group